ต้องยอมรับนะคะว่าช่วงนี้การท่องเที่ยวกลับมาคึกคักทั่วโลกเลยนะคะ ประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศที่ได้รายได้จากอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมากอยู่แล้วเนี่ยช่วงนี้ก็ต้องต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทุกชาติเลยนะคะ
ครับ
ก่อนหน้านี้ค่ะก่อนที่จะมีโควิด -19 นักท่องเที่ยวจีนมาเยอะแต่ปรากฏว่าถ้าหากว่าเราดูสถิติตั้งแต่ปีที่แล้วมาจนถึงปีนี้ มีนักท่องเที่ยวชาวอินเดียนะคะคุณผู้ชมมาเที่ยวในประเทศไทยจำนวนมาก เดี๋ยววันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันนะว่านักท่องเที่ยวจากอินเดียจะมาแรงแซงชาติจีนหรือไม่ด้วยเหตุที่ 2 อย่างหลักๆด้วยกันนะคะคุณผู้ชมก็คือว่าล่าสุดเนี่ยนะคะประชากรของอินเดียณตอนนี้เนี่ยก็มากกว่าประเทศจีนแล้ว อันดับที่2เนี่ยนะคะก็คือว่าที่ประเทศอินเดียเขามีการสร้างสนามบินใหม่ด้วย ตรงนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นนะคะที่ทำให้นักท่องเที่ยวชาวอินเดียนั้นมีเพิ่มมากขึ้นทั่วโลกรวมถึงที่ประเทศไทยด้วยนะคะ ปัจจุบันนะคะคุณผู้ชมอินเดียเป็นตลาดเดินทางของนักท่องเที่ยวขาออกที่เติบโตมากที่สุดนะคะ แล้วก็ไม่มีการท่องเที่ยวของประเทศไหนที่เติบโตเร็วเท่าอินเดียแล้ว และภายในปีหน้าคือปี 2024 มีการคาดการณ์ค่ะ ว่าคนอินเดียจะใช้จ่ายมากกว่า 42,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เทียบเป็นเงินไทยนั้น 1.4 ล้านล้านบาทต่อปี ในการเดินทางไปต่างประเทศ และแน่นอนว่าอัตราการเติบโตของนักท่องเที่ยวอินเดีย ก็มีสาเหตุหนึ่งนี่แหละ ก็คือจากจำนวนประชากรที่เพิ่มมากขึ้น คือตอนนี้คนอินเดียมีประชากร 1,428 ล้านคน ปัจจุบันคือแซงหน้าประเทศจีนไปแล้วนะคะ
ครับ
นั่นก็หมายความว่าชนชั้นกลางของอินเดียก็เพิ่มมากขึ้นด้วย และตอนนี้ชนชั้นกลางนะคะ ก็คือคนทำงานนี่แหละ แล้วก็พอจะมีรายได้มีเงินเก็บ คิดเป็น 31% ของประชากรอินเดีย และมีแนวโน้มว่าภายใน 8 ปี ต่อจากนี้จะเพิ่มเป็น 47% และภายใน 25 ปีข้างหน้าจะเพิ่มเป็น 61% เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จึงเป็นกลุ่มสำคัญค่ะคุณผู้ชมที่จะเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศ
ครับ
จากที่เดิมเนี่ยอาจจะท่องเที่ยวแค่เฉพาะภายในประเทศหรือว่าประเทศใกล้เคียง แต่ว่าตอนนี้คนรุ่นใหม่ก็มองหาประเทศใหม่ๆในการเดินทางเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ จากจำนวนตัวเลขประชากรแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ทำให้ภาคธุรกิจอื่นๆนะจะได้ทำธุรกิจต่างๆในการรองรับคนอินเดียนะเพราะก่อนหน้านี้บ้านเราคนจีนมาเที่ยวเยอะใช่ไหม
ครับ
โอ้เราก็มีการสนับสนุนพาคนจีนสไตล์คนจีนไปเที่ยวต่อไปเราต้องแบบปรับสไตล์อินเดียนะในการเที่ยวมากขึ้น นอกจากจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นแล้วแนวโน้มการเติบโตการเดินทางออกนอกประเทศอินเดียส่วนใหญ่ก็จะขับเคลื่อนด้วยการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานนะคะและการขยายตัวของภาคการบิน คือรัฐบาลอินเดียประกาศว่าปีนี้ค่ะมีการจัดสรรเงิน 11,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี 2025 เพื่อสร้างแล้วก็ปรับปรุงสนามบินภายในประเทศ ซึ่งรวมถึงนะคะอินเดียจะมีสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียคุณผู้ชม ที่กำลังจะสร้างที่เมืองเจวาในรัฐอุตตรประเทศ และก็นับตั้งแต่ปี 2017 นะคะ อินเดียก็ได้เปิดสนามบินอย่างน้อย 73 แห่งภายใต้การเพิ่มการเชื่อมโยงระหว่างภูมิภาคด้วยนะคะ
นอกจากการลงทุนจากภาครัฐเรื่องการสร้างสนามบินแล้ว สายการบินของอินเดียเขาก็มีส่วนในการขับเคลื่อนให้ชาวอินเดียนะครับเดินทางไปต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นด้วย เพราะว่าแอร์อินเดียเขาได้สั่งซื้อเครื่องบินใหม่นะครับเกือบ 500 ลำ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แล้วก็ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมานะครับแอร์อินเดียก็ได้เพิ่มความถี่ของเที่ยวบินในเส้นทางที่มีอยู่ แล้วก็มีการเพิ่มเส้นทางการบินนะครับไปยังจุดหมายสำคัญ ทั้งในยุโรปแล้วก็ในสหรัฐ นอกจากนี้ก็มีสายการบินต้นทุนต่ำนะครับ อย่างสายการบินอินดิโก้ก็เพิ่งประกาศในต้นเดือนนี้ว่าจะเพิ่มเที่ยวบินประจำสัปดาห์เที่ยวบินใหม่ 174 เที่ยว แล้วก็เพิ่มจุดหมายของเที่ยวบินอีก 6 แห่ง ซึ่งก็จะบินไปยังประเทศในแอฟริกาแล้วก็ในเอเชีย
ทีนี้มาวิเคราะห์กันดีกว่าค่ะว่าคนอินเดียจะไปเที่ยวนอกประเทศแซงหน้าคนจีนหรือไม่ เพราะมันจะส่งผลนะคะต่อธุรกิจการบริการในการรองรับคนประเทศนั้นๆสำหรับประเทศที่คนอินเดียเข้ามาท่องเที่ยวนะ
ครับ
ไปดูที่ตลาดการเดินทางขาออกของจีนเนี่ยถ้าหากว่านับย้อนหลังกันไปในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาก็พุ่งทะยานอย่างรวดเร็ว แต่ว่าการเติบโตในอินเดียเนี่ยช้า ส่วนหนึ่งอย่างที่บอกไปนะคะที่มีการวิเคราะห์กันไปก็คือว่าภาคการบินของ2ประเทศนี้มีความแตกต่างกัน คือจีนก็มีความพร้อม แต่ว่าอินเดียเพิ่งจะมีความพร้อมแค่ปี 2 ปีเท่านั้นเอง
ครับ
อุตสาหกรรมการบินอินเดียส่วนใหญ่จะประกอบด้วยสายการบินเอกชน ซึ่งมีการแข่งขันกันเอง ขณะที่สายการบินจีนเนี่ยมี 3 สายการบินหลักอยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐ และแต่ละสายการบินก็ดำเนินงานนะคะในแต่ละภูมิภาค เช่นอะไรอ่ะ เช่น Air China จะอยู่ที่ปักกิ่งนะคะ China Eastern ประจำในเซี่ยงไฮ้ แล้วก็ China Southern ประจำกวางโจวทำให้รัฐบาลจีนสามารถควบคุมปริมาณแล้วก็ความถี่ได้หมดเลย เพราะทั้งสายการบินคือเขาไม่แข่งกันเองนะคะ ทีนี้แล้วก่อนการระบาดโควิด -19 คุณผู้ชม ถ้าหากย้อนกลับไปเราจะรู้เลยว่าคนจีนเนี่ยถือว่าเป็นตลาดท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ คือคนจีนเอาแค่ในประเทศไทย
ครับ
มาเที่ยวปีปีหนึ่งเนี่ยหลายล้านคนนะคะ โดยเฉพาะในปี 2019 ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนมากถึง 32.3 ล้านคน และมีนักท่องเที่ยวคนอินเดียเพียงแค่ 5.3 ล้านคนเท่านั้น แต่ทีนี้เราคาดการณ์อย่างนี้ค่ะ ว่าต่อจากนี้จำนวนนักท่องเที่ยวอินเดียมีแต่จะเพิ่มขึ้น เพราะว่าหน่วยงานด้านการท่องเที่ยวของประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็พยายามหาตลาดใหม่ๆ จะได้ไม่ต้องพึ่งพาแค่นักท่องเที่ยวจีนประเทศเดียวนะคะ แต่การที่อินเดียจะเป็นตลาดท่องเที่ยวแซงหน้าจีนเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาเกือบๆ 20 ปี เพราะมันมีช่องว่างนะคะ เรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวที่ตอนนี้ยังกว้างอยู่ แล้วกว่าจะลดช่องว่างนี้ได้ก็ต้องใช้เวลามากเลย เพราะว่าก็ต้องดูทั้งความพร้อมทางด้านของเศรษฐกิจนะคะ ภายในประเทศอินเดียเองนะคะ แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานอื่นๆมากมายด้วย แต่ก็เอาเห็นเป็นว่าเราเห็นตัวเลขแล้วล่ะว่าประชากรแล้วก็การเดินทางขาออกของคนอินเดียเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น
ครับในส่วนของประเทศไทยนะครับก็จะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวอินเดียมาเที่ยวเพิ่มมากขึ้นจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับว่าสถิตินักท่องเที่ยวต่างชาติ 5 อันดับแรกที่เดินทางเข้าประเทศไทยมากที่สุดในปีนี้
ค่ะ
มีประเทศไหนบ้าง อันดับหนึ่งก็คือมาเลเซียครับ ตอนนี้มีเข้ามาเกือบ1,300,000 คนแล้ว อันดับ 2 ก็คือประเทศจีน ซึ่งเขาเพิ่งเปิดประเทศได้ไม่นานนะครับ
ค่ะ
ก็มีนักท่องเที่ยวจีนมาไทยแล้วตอนนี้เกือบ 850,000 คน
ค่ะแล้วก็อันดับที่ 3 นะคะ รัสเซีย 600,000 กว่าคนเลย แล้วก็เกาหลีใต้นะคะ 530,000 กว่าคน และอันดับที่ 5 นี่แหละค่ะ คนอินเดียมีถึง 452,117 คน นี่ก็เป็นข้อมูลนะคะในช่วงเดือนมกราคมจนถึงเดือนเมษายน เอาเป็นว่าจากตัวเลขของคนอินเดียที่เพิ่มมากขึ้นก็เลยทำให้น่าสนใจ เพราะว่านอกจากจะกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศอินเดียแล้ว ก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจสำหรับประเทศที่คนอินเดียไปเที่ยวด้วยและแน่นอนรวมถึงประเทศท่องเที่ยวอย่างบ้านเราค่ะ
ครับ